บัตรคนจนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมรับเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รัฐพร้อมโอนทั่วประเทศ เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเงินโอนรวมทั้งสิ้นกี่บาท ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ให้กับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อย โดยจะเริ่มโอนเงินงวดที่ สาม ให้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับเงินเข้าบัตรสูงสุดคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยรายละเอียดวงเงินเข้าบัตรคนจนแต่ละกระเป๋ากำหนดไว้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน รวมทั้ง สาม รายการจะได้รับเงินเข้าบัตรคนจน ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงสุดคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ทั้งนี้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากยืนยันตัวตนล่าช้าจะไม่ได้รับวงเงินใช้จ่ายย้อนหลังครบทุกกระเป๋าด้วย ต่อไปวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อน จึงจะได้รับสิทธิซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ แปดร้อย บาท โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ทุกวันที่ สิบ ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาท โอนเงินทุกวันที่ สิบเก้า ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ